สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวังปู่ปริจิตรนาคราชแล้วนะฮะจากที่เมื่อเช้าพายายสมร นะไปเอารถนะที่จอดทิ้งไว้ที่พังโคนนะเอาไปซ่อมนะเข้าศูนย์เรียบร้อยแล้วตามที่ลงคลิปไปนะฮะ ตอนนี้ก็มีคุณแม่ เอฟ ซี นะฮะเดินทางมา
ด้วยอำนาจ
จากสมุทรปราการนะฮะ
พรหมเทวาเทพเทวดาณที่นี้
มาพร้อมกับ ฝนตกรินๆเลยนะฮะมากราบองค์ปู่นะฮะ
องค์พ่อปาริจิตอดีตชาติและองค์ปู่ปาริจิตในชาติปัจจุบัน พ่อจ๋าปู่จ๋าลูกได้มากราบขอพร โชคลาภเปิดให้ได้เงินทองเปิดให้ถึง วันบวงสรวงสิ้นปีลูกจะนำสังมาเปิดเป่าสังให้องค์ปู่ขอให้องค์ปู่มีความเมตตาแก่ลูกแก่หลานทั้งอดีตชาติและปัจจุบันด้วยเถิด สาธุ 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 โชคดีกันไหมที่ผ่านมา
<laughs> ไม่ได้ซื้อ
เออก็นี่ก็ไม่เล่นเหมือนกันแต่มีร่างปู่แกมาเขียนให้อยู่ศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่ไม่เล่นหรอก
<laughs> อ๋อครับผม
ท่านไปหาถึงที่ที่บ้านเลยนะแต่ทีนี้ว่าก็พากันไปเนาะ
อ๋อ ครับ
ถึงโอกาสถึงเวลาได้มาเยี่ยมมาเยือนมากราบไหว้บูชาเราก็มา
ครับผม
มาจากสมุทรปราการนั่นแหละ
มาไกลเลย
ที่จริงมานี่ก็จะเต็มไปหมดแล้วเมื่อก่อนนะเนาะแต่วันนี้ก็อย่างว่าไปศาลกัน
ครับ ครับ
มันจะได้ถึงแปดนาทีหรือยังล่ะ
<laughs> คุณแม่
ดูดูทุกวัน
คุณแม่เป็น เอฟ ซี ตัวจริง
สามสามปี
รู้ด้วยว่าคลิปต้องแปดนาที
สามปีกว่าเกือบสามปีเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ตอนตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่ยายแตนนั่งร้องไห้อยู่ในครัวนั่นแหละ
<laughs>
เราก็ว่ากันไปว่า เขาจะยังไงก็แล้วแต่ตามทางมนุษย์
ครับ
แต่เราศรัทธาเขานับถือใจเขาเพราะว่าเขาไม่ทิ้งองค์ปู่ปาริจิตเขาไม่ทิ้งเทพเขาไม่
ครับ
เขาด้วยใจด้วยศรัทธาที่เรามาเนี่ย
ครับ
ลุงพลจะยังไงเราไม่เป็นไร แต่เราถูกใจรักใจเขาตรงที่เขาไม่ทิ้งปู่
ครับ
เขาเคียงบ่าเคียงไหลมากับปู่ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา
ครับ
แต่ยังไงก็ขอให้เขาเป็นผู้ชัยชนะกลับบ้านกลับเรือนเขาเนาะ
ครับแม่
สงสารทั้งครอบครัวเขานั่นแหละ
ครับ
แล้วนั่นใครอะเดินมาน่ะ
แอดวิว แอดวิวที่ถ่ายคลิปให้ช่องลุงนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
<laughs>
อืมสวก็อยู่ครัวใหญ่นู่นมั้ง
ครับผม
ไม่ คือมาน่ะ ก็คุ้นเคยกันตั้งแต่แรกๆมันเหมือนครอบครัวเดียวกันน่ะเนี่ยยังเห็นน่ะก็ทักทายเหมือนคนรู้จักกันมานาน
ครับ
ก็แสดงว่าเมื่อก่อนนี้เราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาเนาะ
ใช่ใช่เสือก็คิดอย่างนั้นนะฮะ
อืม เนาะเพราะทุกคนที่เข้ามาเสือว่าไหม
ครับ
คือมันเหมือนมีความผูกพันกันตั้งแต่อดีตชาติมา
ครับ
เห็นกันก็ทักทายเหมือนคุ้นเคยกันมาเป็นสิบสิบปี
ครับแม่
ก็ประมาณนั้นแหละ ได้มาแล้วก็สบายใจ สาธุพ่อภูมิขอให้ลูกเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยทั้งรถ
ครับ
ยังไม่ได้เข้าพระธาตุพนมเลย
อ๋อ
ก็จากนี้แล้วตรง มีอะไรอีก ไปอีกไกลไหมเต่างอย
ไกลแม่
ไกลใช่ไหม
ถ้าเสือแนะนำนะแม่เข้าบึงโขงหลง
บึงโขงหลงจะใกล้กว่าเหรอแล้วแล้วมันจะไม่ห่างพระธาตุพนมเกินไปเหรอ
ใช่เจ็ดสิบโล ไม่ฮะจากบึงโขงหลงก็ไปพระธาตุพนมมันจะเป็นวงกลมเลยแม่
ใช่ไหม
ครับ
ก็บึงโขงหลงนี่ไปอีกกี่กิโลอ่ะ
เจ็ดสิบโลครับ
เจ็ดสิบโล
ก็ชั่วโมงเดียว <laughs> ชั่วโมงนิด
เข้าบึงโขงหลงเสร็จแล้วเราก็ตีย้อนเข้าพระธาตุพนมมันจะใกล้เลยใช่ไหม
ๆใช่ครับใช่มันจะเป็นวงกลมเลยฮะ
มันจะผ่านได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเราจองโรงแรมไว้ที่นู่นเพราะพรุ่งวันนี้มาที่นี่มาเก็บรายละเอียดทางนี้
ครับ อ๋อสะดวกเลย ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเข้าพระธาตุพนมพอเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นเครื่องกลับเลย
ครับผม
อันนี้ลงเครื่องแล้วก็เช่ารถตรงนี้แล้วมานี่
ครับ
ลูกสาวเขาเป็นคนไม่อะไรตรงนี้หรอกแต่ว่าเขาแม่อยากไปไหนเขาก็พาไปเป็น
เขาก็ support เราตลอด
เออเป็นบุญอย่างเป็นบุญเขาและบารมีของเขาที่ช่วยพาไปไหนมาไหน
ครับ อืม ครับผม
แล้วนี่มันก็ออกไปทั่วละสิในแบบนี้ถ้าเสือจ้องอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผม
ก็ตามนั้น
<laughs>
มาด้วยแรงศรัทธามาด้วยใจรักจริงๆนับถือศรัทธาบูชา
ครับ ครับผม
ถึงได้มาไม่ว่าจะเกี่ยวกับองค์ปู่พญานาคทุกองค์ทุกยานเราก็บูชาเราก็นับถือทุกองค์
ครับ
ว่าอย่างนั้นแหละเนาะ
ครับ
ไปได้ยัง
<laughs> คุณแม่น่ารักมาก <laughs> เข้าใจ
โชคดี นะ
YouTube ด้วย <laughs> ได้ยินว่าแปดนาทีประจำใช่ไหม
ไม่เข้าใจเข้าใจ เออดูทุกวันนะทุกวันนะเข้าห้องน้ำยังดูเลยเอาไปด้วยตอนที่ว่ามันวุ่นวายกันมากๆนะ
<laughs> ครับผม
จนลูกบอกว่าอะไรของแม่นะแต่แต่ก็ต่อลูกก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนะรุ่นนี้มาเนาะ
อ่าอ่า
เป็นอย่างนี้ทุกคน
ครับ
ก็รักและศรัทธาก็ก็ต้องอย่างนั้นว่ากันไปตามนั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเครียดกันแล้วล่ะ
ครับ
เพราะยังไงเดี๋ยวก็ชนะอยู่แล้ว เสือ
ครับผม <laughs>
ก็ยังถามหาแอดมินบอกว่าแอดมินน้อยกลับบ้านเออก็เห็นอยู่ว่าวันนั้นแม่เขาก็ไปไปด้วยกันหมดใช่ไหม
ครับผม
อ่า
เพราะว่ามาหลายเดือนแล้วไม่ได้กลับ <laughs> ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วเขาก็เลยครับว่า
วันนี้แอนคือร้านเลินอะไรปิดกันหมดเลย
ก็ย้ายไปอยู่ตรงนู้นไงแม่ข้างในอ่ะ ครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ เวลามี เอฟ ซี แบบแจ้งล่วงหน้าว่าจะมาเยอะอะไรอย่างงี้ครับผม
เออก็ว่าไปตามกาลเวลามันนั่นแหละเราก็ค่อยๆ
ใช่ครับ มันก็หน้าฝนด้วย
ใช่ช่วยดูแลปู่ไปเนาะ
ครับครับอยู่เพื่อช่วยกันดูแลครับ
ก็ประมาณนั้นนะขอลากลับเลยนะ
ครับแม่เดินทางปลอดภัยครับ
สาธุสาธุอยู่ก็ให้มีโชคมีชัยมีลาภกัน องค์พ่อองค์ปู่ลูกลานะขอให้ลูกเดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยทั้งคนทั้งรถ ทุกองค์ทุกยานเทพเทวาเทวดาทุกองค์ทุกยาน พร้อมพ่อพรหมด้วยสาธุสาธุสาธุ มาแล้วนะไม่ต้องไปร้องร้อยอกน้อยใจ
<laughs> สวัสดีครับแม่
ฮะ
สวัสดีครับ
สาธุสาธุ
อ่ะท้ายคลิปนี้ก็พา เอฟ ซี มาดูความสดชื่นสวยงามนะฮะของ ดอกไม้นะฮะด้านหน้าลานองค์ปู่นะครับผม โอ้ดอกกุหลาบนะฮะทุกคนนะสีบานเย็นนะฮะ สีแดงนะฮะ สีขาวสีชมพูสีม่วงสีส้มสีแสดนะฮะ เสี้ยนฝรั่งโตแล้วนะทุกคนโตไวมากนะฮะ เมื่อวานนี้พี่เสือก็ได้จัดการถอนหญ้าออกมานะครับจากแปลงเสี้ยนฝรั่งตรงนี้นะฮะ บางต้นนี่นะครับเฮ้ยออกดอกแล้วนี่นี่นี่ทุกคนดู อ้าวทำไมเร็วจังนะฮะ ทยอยออกดอกแล้วนะครับผมนะฮะ แต่เราไม่ได้นะย้ายปลูกใหม่นะ เอฟ ซี นะฮะก็ให้เขาโตไปตามธรรมชาตินี่แหละนะครับ ถ้าจะต้องย้ายปลูก ในที่อื่นนะโอ้โหนะครับไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนยังไงนะเพราะว่ามีเป็นหมื่นหมื่นต้นเลยนะ นะเดี๋ยวพอนะเขาโตกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะจัดการถอยต้นเอ้ยถอยไม่ใช่ถอยถอนนะฮะถอนต้นที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งไปนะฮะเก็บไว้แต่ต้นที่เขาพร้อมที่จะเติบโตแล้วก็ออกดอกให้เราเหมือนต้นนี้เป็นต้นนะฮะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมเสือพาไปนะอย่าลืมนะ ที พี Skin Honey Soap สบู่สูตรน้ำผึ้งนะห้าก้อนสามสามห้าส่งฟรีศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก สวัสดีครับ